ไม่เอามา
ผู้ว่าชื่ออะไร
ผู้ว่าชื่ออะไร
ชื่ออะไรจ๊ะดังๆเลย
อะไรอีก
เอาไว้ให้หนูได้ฝึกทักษะนะแล้วก็กระบวนการพัฒนา ทีนี้ที่ผู้ว่าอยากได้จากหนูก็คือว่าการเรียนอะไรก็จะสู้เขาไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลักสูตรที่ทางทีมกาชาดเนี่ยที่
คอยก่อน ทางนี้นะทางนี้ เดินไปอย่าเพิ่งเดินไปนะคอยก่อน
เก่งมากเก่งมาก รู้สึกจะได้หลาย
ไปตามไปเลยค่ะ
ออมสินค่ะ พร้อมนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปอีกครั้งหนึ่งด้านหลังของที่ถือให้น้องหมดเลยอ่ะยิ้มหวานๆอีกหนึ่งภาพลูกอ่ะชูของเล่น ชูเลย
เฮด้วยลูก เฮด้วย เฮด้วย เฮ
ถัดไปจากบอใบไม้นะคะ บอใบไม้ตัวอะไร
ต่อไปพลิกไปหน้าที่ 5
เร็ว
หน้าต่อไปครับ
หน้าต่อไปครับ รูปพยัญชนะนอเณร ข้อที่ 1 พยัญชนะดอเด็ก เขียนคล้ายคลึงกับรูปพยัญชนะใด
กาเลยค่ะ
กาเลยครับ
กาลงไปเลยค่ะ
ตรงเสียงกับข้อใด ออกเสียงตรงกับข้อใด
ครับ ข้อที่ 8 ครับ
ข้อที่ 8 ลูกดอชฎา ดอชฎา
ดอชฎา ดอชฎา
นี่กาเดียว กาเดียวค่ะ
พยัญชนะ
ลูกหน้าต่อไป
กาเดียวไม่เห็นใช่นะ กาใหญ่ก็อย่างนั้นค่ะ
พยัญชนะคอระฆังมีรูป
ตัวเองลูกไม่หันมาดูของพี่
ครับ
ทอลูก ออกเสียงทอนะครับ
เชือกอวนเอามาร้อยเอาไปขาย
ถ้าเขาไปเอาวัตถุดิบไป
นี่เอามา
กระเป๋าใส่ขวดน้ำ
ขวดน้ำ
ห้องน้ำก็ขี้ที่บ้าน ขี้ที่บ้าน นอนที่บ้าน เยี่ยวที่บ้านค่ะ ร้านก็มันก็มีขายปุ๊บค่ะ
ให้ยายนะ
ยายรู้ ยายรู้
โฆษณาลิโพ